สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการวันนี้ประเทศไทย จัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมและหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยรายวันครับพบกับผมเช่นเคยครับไชยนิรันด์ พยอมแย้มและคุณโรจนศักดิ แสงธศิริวิไลเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม วันนี้เราหยิบยกประเด็นนะครับ เปิดใจท่านศาสตราจารย์วิชา มหาคุณนะครับ กับการทำงานของป.ป.ช.มาพูดคุยกันในรายการนะครับ ในช่วงแรก เดี๋ยวช่วงนี้เราก็เป็นช่วงที่รอท่านมานะครับ เราก็จะคุยกันในเรื่องของการสรรหากรรมการของป.ป.ช.ชุดใหม่
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
อา จารย์
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านก่อนครับเดี๋ยวจะลืมนะครับ
เดี๋ยวจะลืม
ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้พูดถึงบทบาท ป.ป.ช.
ครับ
นะครับคุณไชยนิรันดร์ก็ทราบอยู่ว่าตอนนี้ป.ป.ช.ชุดที่บริหารมา เก้า ปีเนี่ยท่านก็ได้จะกำลังจะหมดวาระลงละ
ครับจริงๆก็ถือว่าการทำงานที่ผ่านมาก็มีคดีมากมายนะฮะที่ทางป.ป.ช.โดยท่านโดยเฉพาะท่านวิชา
นะครับ
มหาคุณท่านก็ออกมาให้ข่าวอยู่ตลอดเวลา
ใช่แล้วก็จะต้องยอมรับว่าองค์กรเราเองนะครับก็ยื่นกับป.ป.ช.บ่อย
เราไปยื่นป.ป.ช.เยอะมากนะฮะเราขับเคลื่อนเยอะ
ใช่ นะครับ ที่เห็นเป็นหลักเลยเลยต้องขออนุญาตเลยก็คือทุจริตคลองด่านซึ่งเราเองก็ยังตามเรื่องนี้อยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มองแล้วว่า
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างมันเงินภาษีประชาชน
ครับ
นะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่คดีของป.ป.ช.นะ
ครับ
นะครับที่ทำจริงๆป.ป.ช.เนี่ยโดยเฉพาะท่านวิชา มหาคุณเนี่ยท่านก็ในฐานะเนี่ยเป็นกรรมการป.ป.ช.
ครับผม
อาจารย์รู้ไหมครับท่านได้จัดตั้งมูลนิธิต่อต้านการทุจริตขึ้น นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยท่านก็มีความพยายามที่จะจัดตั้งตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติที่ป.ป.ช.เนี่ย
ครับ
ก็ได้มีการเปิดตัว นะครับในการจัดตั้งมูลนิธิ ต่อต้านการทุจริต
ซึ่ง
ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรการบริหารยุทธศาสตร์และการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงก็คือนยปส
พวกเรามีสิทธิ์ได้อบรมมั้ยคุณไชยนิรันดร์นยปสนี่
เราต้องไปดูครับว่าจริงๆแล้ว องค์กร หลักสูตรพวกนี้ ผมว่าหลักสูตรพวกนี้จะต้องเป็นหลักสูตรที่เหมาะต้องมีการส่งไปในนามหน่วยงานของรัฐมากกว่า
ใช่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วอย่างมูลนิธิที่ได้ก่อตั้งขึ้นเนี่ยนะครับแล้วท่านศาสตราจารย์วิชา มหาคุณนะครับ ท่านเป็นประธานมูลนิธิต่อต้านการทุจริตนะครับ เราจะเห็นว่าในเจตนารมณ์นะครับในมูลนิธิเนี้ยนะครับ เป็นเรื่องของการที่จะสนับสนุนต่อต้านการทุจริต และปลูกฝังค่านิยม คุณธรรม จริยธรรม ให้กับคนในชาติโดยเฉพาะเยาวชนเป็นคนดี สอดคล้องโครงการคุณเลยนะที่คุณทำอยู่นะครับ
ครับ
มีความซื่อสัตย์นะครับจงรักภักดีต่อสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ อีกทั้งยังส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาบุคลากร ด้านป้องกันและการปราบปรามการทุจริต และที่สำคัญเป็นองค์กรที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง
เอ๊ะทำไมทุกมูลนิธิต้องลงท้ายด้วยไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งนั้นเลย
ในมุมมองนะครับ
อ่าฮะ
ผมคิดว่า สังคมไทยเอง ผมว่าคนไทยก็เบื่อการเมืองนะ คุณชัยรัน
มันคู่กับคนไทยมานะจะบอกว่าเบื่อมันพูดไม่ได้นะอาจารย์โรจนศักดิ์เพราะว่าถ้าเกิดเราเบื่อคนหนึ่งคนอื่นก็จะเบื่อตาม
ทีนี้พอมูลนิธิเนี่ยไปเลือกข้างใดข้างหนึ่งกับนักการเมืองถูกไหม ความสมดุลหรือความสง่างามเนี่ยมันจะไม่ ยังไงบางทีประชาชนคน ประชาชนต้องการ
ผมมองว่าเขาไม่ต้องการให้มีการแบ่งฝ่ายมากกว่านะครับก็เลยบอกว่าเราไม่ยุ่งกับการเมืองเพราะเนื่องจากว่าพอเราทำมูลนิธิเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนทั้งประเทศ ที่จะให้มีส่วนร่วมอย่างเช่นมูลนิธิเรื่องการต่อต้านทุจริตเนี่ยมันก็เป็นมูลนิธิที่เป็นยุทธศาสตร์ในการส่งเสริมแล้วก็ปกป้องและส่งเสริมในการต่อต้านการทุจริตซึ่งคนทั้งประเทศเนี่ยต้องมีส่วนร่วมตรงนี้
ณตอนนี้ที่เห็นเห็นเนี่ยอย่างที่คุณชัยแหลมพูดเนี่ยณตอนนี้มันเหมือนมันเหมือนกับมีสองมือที่องค์กรนะ
อือฮึ ครับ
อันนี้ถ้าจะมองไปอย่างที่ท่านศาสตราจารย์วิชา มหาคุณท่านเป็นประธานมูลนิธินี้อันนี้จะเป็นองค์กรในภาครัฐในมูลนิธินะถ้าพูดถึงนะฮะ
ครับ ครับ
เรากับอีกองค์กรหนึ่งของภาคนักธุรกิจ
นักธุรกิจ
เอกชนที่มีตัวย่อ เอ ซี ที
ที่จริง เอ ซี ที เขาก็ขับเคลื่อนในนามมูลนิธินะ
ครับผม ใช่
ผมก็เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าจริงๆเขาก็จดทะเบียนเป็นมูลนิธิแต่เวลาเขาขับเคลื่อนเนี่ยเขาใช้ชื่อส่วนกลาง
ครับ
ก็คือ เอ ซี ที ออกมาต้านทุจริตคอร์รัปชัน
อ่า
จริงๆเรื่องการต้านทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยก็ ถ้าในมุมมองผมมันก็ต้องช่วยกันทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายภาครัฐหรือในฝ่ายของภาคเอกชน อาจารย์โรจน์รู้ไหมฮะล่าสุดเนี่ยผมได้คุยกับข้าราชการรุ่นใหม่ๆนะซึ่งเป็นน้องๆที่เพิ่งจบไปแล้วก็ทำงาน
อืม
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่า หัวหน้าเขาอ่ะเดี๋ยวนี้ดี ดีตรงที่ว่าหนึ่งทำงานใช้เหตุผล แล้วก็ใช้นโยบายตามรัฐบาลเป็นหลัก ในการรับเงินใต้โต๊ะหรืออะไรก็เลยทำให้น้อยลง โดยเฉพาะพอกฎหมายมันแรงขึ้นใช่ไหมเราจะเห็นว่าพักหลังเนี่ยพอคสช.เข้ามาเนี่ยกฎหมายแรงขึ้นพอแรงปุ๊บเนี่ย
อ่าฮะ
คนที่จะทำธุรกิจการค้าก็กลัว
ใช่
กลัวนะฮะทุกคนก็พยายามที่เอาเข้ามาถูกเขาบอกว่าบางทีมันก็มีบ้างเกินบ้างเขาก็เข้าใจเขาก็ใช้วิจารณญาณ ในการวิเคราะห์แล้วก็เรียกเก็บเพิ่มทางมูลค่าอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปตามหลักหลักเกณฑ์ที่หน่วยงานภาครัฐนั้นๆให้นโยบายไว้
ก็อยากจะเห็นทั้งไม่ว่าองค์กรไหนนะฮะคุณชัยรันเราเององค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเนี่ยนะฮะเราก็ขับเคลื่อนในเรื่องของการตรวจสอบทุจริตทั้งใน
ครับ
พูดง่ายๆทั้งมีทั้งภาคเอกชนก็มีถูกไหมในภาคของข้าราชการก็มี
ครับ อืม
ก็อย่างตะกี้ที่คุณชัยรันพูดแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยข้าราชการเนี่ยมีการตื่นตัวมากขึ้น
ใช่
นะครับในเรื่องของการปรามในเรื่องของการทุจริต
อ่าฮะ
นะครับเพราะกฎหมายเนี่ยมันจะแรงขึ้นโดยเฉพาะกฎหมายใหม่มาเนี่ย
ครับ
ข้าราชการณตอนเนี้ย พอทุจริตปุ๊บเนี่ย
ระวัง
บกพร่องในหน้าที่คุณโดนทันทีเลย
ใช่ระวัง
นะครับต้องต้องระวังแต่มันก็ยังมี ข้อให้เห็นอยู่ว่าบางคดีนะครับที่หน่วยงานป.ป.ช.ที่วันนี้ที่เราพูดในหน่วยงานป.ป.ช.เนี่ยก็อย่างที่เราบอกว่ายังมีคดีนะครับที่จะค้างๆหรือเรื่องของการร้องเรียนเป็นปืนหนึ่งเรื่อง
อืม
นะครับ
จริงๆตอนนี้เรื่องที่ใหญ่เนี่ยนะฮะลองต่อจากข้าวเนี่ย
ครับ
คือคดีเหมืองทองคำนะอาจารย์โรจนศักดิ์
ด้วยเหตุผลที่ที่ที่มองตรงนั้นคุณชัยรันยกตัวนี้เพราะเพราะว่าอะไรที่ว่า
เพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นคดีที่มีหน่วยงานต่างชาติเนี่ย
ครับ
เข้ามาร่วมด้วยมันก็เลยทำให้คดีนี้เป็นคดีที่ทางออสเตรเลียเนี่ย ก็มีการร่วมมือกับภาคของประเทศไทย
ครับ
ในการตรวจสอบแล้วก็ทำเรื่องนี้ด้วย นะครับซึ่งหลักฐานจากออสเตรเลียเนี่ย ก็พบว่ามีการผิดปกติเกิดขึ้นหลายอย่าง
ออสเตรเลียเนี่ยพอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย
อ่าฮะ
ทำให้นึกถึงที่เราพูดประเด็นของสวรส
ครับ
นะครับก็จะมีได้ทุนสนับสนุนจากออสเตรเลียเรื่องงานวิจัย
ออสเตรเลีย ครับ
นะฮะ ถ้าคำว่าออสเตรเลียเนี่ยจะว่าไปเป็นประเทศที่ให้การสนับสนุนในในในประเทศไทยพอสมควร
อ่าฮะ
แล้วในขณะเดียวกันออสเตรเลียนั้นก็มีการตรวจสอบการใช้เงิน
อืม
นะฮะตรวจสอบทุกอย่างผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ว่าสังคมไทยเราเองเนี่ยมีการตรวจสอบซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับ
อ่ะผมกลับมาเรื่องนี้ดีกว่าท่านเรื่องการสรรหากรรมการของป.ป.ช.ที่ผ่านมาที่มี ทั้งหมดห้าท่าน
ห้าท่าน
ตรงนี้อาจารย์โรจน์มองยังไงครับแต่ละท่าน
ในห้าท่านเนี่ยขออนุญาตที่เอ่ยนามก่อนนะครับที่ได้รับการสรรหาผ่านเรียบร้อยท่านแรกคือท่านวิทยาอาคมพิทักษ์อดีตกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคตง
ครับ
ท่านที่สองนางสาวสุวรรณาสุวรรณจูทะปลัดกระทรวงยุติธรรม ท่านที่สามพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านที่สี่ สุรคุณนายสุรศักดิ์ศรีวิเชียร ขออนุญาตครับคีรีวิเชียรอดีตอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้ และท่านสุดท้ายพลเอกบุญยวัฒน์เครือหงษ์ ประธานกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรโทรนาคมนาคมซุปเปอร์บอร์ดกสทช.นะครับในทั้งหมดห้าท่านที่ได้ กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ
ก็
ซึ่งเรามองผลงาน
แต่ละท่านเนี่ยก็ผมดูจากประวัตินะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเอาจากตำแหน่งที่ผ่านมาใช่ไหมที่ก่อนที่จะได้รับการสรรหาที่สำคัญเนี่ยการสรรหาเนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นห้าสิบเก้าคน ผ่านมาเหลือแค่ห้าคนเท่ากับว่าห้าท่านเนี้ย เป็นเพชรแล้วนะ
ในห้าสิบเก้าคนเนี่ยมีพรรคพวกเราก็ไปลงสมัครด้วยนะ
ห้าสิบเก้า ฮะ
ขออนุญาตที่เอ่ยนามได้ไหม <laughs> อาจารย์สมคิดหอมเนตร
ครับ
นะครับ
ก็สู้กันไปนะฮะ ใครอยากได้ตำแหน่งอะไรก็ต้องดิ้นรนและไขว่คว้า ส่วนจะได้ไม่ได้ก็ถือว่าบุญและวาสนาพาไป
ทีนี้มันก็จะมีข้อเปรียบเทียบคุณชัยรันท่านผู้ชมทางบ้านว่าในห้าท่านเนี่ยนะครับที่กำลังจะเข้าไป
ครับ
ต่อยอดกับอีกห้าท่านที่ครบวาระนะฮะ
นะฮะ
จะต้องพิสูจน์ละเพราะว่าห้าท่านที่เกษียณครบวาระไปเนี่ยนะครับแต่ละท่านนี่ก็ถือว่ากระบี่ไร้เทียมทานนะ
อืม
คุณชัยรันนะครับแล้วก็มีผลงานเป็นเชิงประจักษ์ของ ประชาชนนะครับเราจะเห็นนะขออนุญาตที่วันนี้เราเปิดใจท่านวิชาเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่า จะเห็นท่านในบทบาทที่ไปพูดถึงเรื่องโครงการจำนำข้าวที่สภา
อ่าฮะ
นะครับตอบโต้ไปตอบโต้มาท่านชี้แจงถูกไหมฮะ เราจะเห็นว่านั่นนั่นคือจุดหนึ่งทำไมองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมหยิบเรื่องนี้มาพูดถึงเพราะได้เห็นว่าท่านชี้แจง ออกสื่อเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น สมที่เป็นโฆษกของป.ป.ช.
ครับ
นะครับสามารถตอบทั้ง ในเรื่องของที่มาและที่ไป ได้นะครับ
จริงๆคดีที่ค้างอยู่ตอนนี้หลักๆก็มีอยู่เท่ากับมีอยู่สี่คดีนะ ถ้ารวมกับคดีเหมืองทองคำที่ผมพูดถึงนะครับ
ครับ มีคดีอะไรบ้างครับคุณชัยรัน
ก็คือมีคดีโครงการรับจำนำข้าวนะครับซึ่งตอนนี้คณะกรรมการป.ป.ช.จะส่งคดีบางส่วนไปให้อัยการ
ครับ
แล้วก็ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิจารณาแล้ว แต่ยังมีอีกบางส่วนที่ค้างการพิจารณาของป.ป.ช.คือการตรวจสอบกรณีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวและก็ระบายข้าวแบบ
ครับ
ที ทู จี รอบสองกับบริษัทจีนสี่แห่งเข้ามาซื้อข้าวนั้นไม่ใช่ตัวแทนจากรัฐบาลจีนจริง
ครับ
ก็คือมีการตั้งนอมินีเข้ามานะครับ
อันนี้ป.ป.ช.เพิ่งแถลงไปเมื่อไม่นานนี้เองนะ
เมื่อไม่นานใช่ครับ
สัปดาห์กว่านะครับ
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินเชิงลึกของห้ารัฐมนตรีในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าวด้วย ซึ่งก็ยังค้างค้างอยู่
ครับผม
ส่วนคดีของท่านยิ่งลักษณ์นะฮะก็เป็นสถานการณ์ของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ที่ กำลังตรวจสอบอยู่ในขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของการไต่สวนของป.ป.ช.อีก พอสมควร
ครับ
ก็ยังมีโครงการมันสำปะหลัง
ที่มีเรื่องของความสูญเสีย
ความสูญเสีย
นะฮะไม่แต่ยิ่งก็เสียหายด้วยและสูญเสียด้วยนะครับ
นะครับ อ่า
แล้วก็มีเรื่องของการเสนอกฎหมายปราบทุจริตคสช.
อันนี้แหละที่เป็นเรื่องที่ผมอยากจะคุยกับท่านวิชาในวันนี้มากเลย เพราะว่า ผมเป็นห่วงฮะว่า ถ้าป.ป.ช.ชุดใหม่เข้ามานะครับ
ครับ
แต่กฎหมายกับพรบต่างๆเนี่ยยังไม่มีการแก้ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นเนี่ย การทำงานป.ป.ช.จะขับเคลื่อนได้เร็วขึ้นหรือเปล่า อ่ะตรงนี้คือสิ่งที่ผมเป็นห่วง นะครับ
ครับ
เราก็ต้องมารอกัน ครับ ก็เราก็ต้องมาดูกันครับว่าจริงๆแล้วคดีต่างๆเนี่ย มันจะขับเคลื่อน ไปในทิศทางใด นะครับ โดยเฉพาะคดีทางภาครัฐทางภาคการเมือง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนเข้ามา พอออกไปก็โดนตรวจสอบทุกรัฐบาล
จริงๆเนี่ยผมผมพูดนะคุณชัยรันท่านผู้ชมทางบ้านสิ่งที่กังวลที่สุดก็คือเรื่องของการ
อ่า
ระยะเวลาในการทำงานของป.ป.ช.
ครับ
หลายๆคดีเนี่ยนะครับที่ที่ปัจจุบันเนี่ย คดีเนี่ยที่มีการร้องให้ตรวจสอบอยู่บนป.ป.ช.เนี่ยเป็นหมื่นเรื่องเนี่ยถูกไหม
อืม อ่า
เพราะขั้นตอนกระบวนการมันมาก
นี่ไงผมถึงบอกว่าถ้าเกิดยังไม่แก้กฎหมายหรือพรบของป.ป.ช.เนี่ย มันจะทำให้คณะกรรมการชุดใหม่ทำงานได้เร็วขึ้นหรือเปล่ามันก็เป็นไปไม่ได้
ก็ ไปคือตั้งมาเนี่ย
ฮะ
แล้วไปทำงานศาลต่อเนี่ยแต่ถ้ายังยึดหลักในอุดมการณ์
ครับ อ่าฮะ
ถูกไหมว่า มีกระบวนการในการตรวจสอบมันยังเป็นปีคือก็อย่างที่บอกว่าเราพูดเสมอนะครับว่า บางเรื่องเนี่ยพอเข้าสู่ป.ป.ช.อยู่ในระหว่างการตรวจสอบเนี่ยบางท่านเนี่ยสี่ห้าปียังไม่สรุปผลนะ
อืม
สรุปสรุปผลก็ต่อเมื่อเกษียณไปแล้ว
หรือไม่ก็เสียไปแล้ว
อ่า
เสียชีวิต
คือ อันนี้หนึ่งสองตอนนี้มันยังดีดีขึ้นที่ว่าป.ป.ช.สามารถที่จะฟ้องร้องอัยการได้ถูกไหมตรงนี้มันก็ช่วยแต่ว่ามันมันทำอย่างไรล่ะครับที่ว่าเราจะลดขั้นตอนในกระบวนการของการพิจารณาของป.ป.ช.
ครับ อือฮึ
ก็ ซึ่งซึ่งตรงนี้ เราก็เคยเรียนถามท่านวิชาเหมือนกัน ซึ่งกระบวนการมันมันมันต่อเนื่องทีนี้เราก็มามองว่า ถ้าชุดใหม่นะครับที่ได้จากการสรรหาขึ้นไปเนี่ยนะครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องไปวางกฎเกณฑ์คุณใช้อะไรว่าได้หรือเปล่าล่ะ
อ่าฮะ มันก็ต้องยื่นกลับไปที่เอ่อคสช.ต้องยื่นยื่นเรื่องกลับไปที่ในหน่วยงานภาครัฐ รัฐบาลในชุดนี้ในการแก้ไขทั้งหมด
ครับ
เพื่อที่ให้มันขับเคลื่อนได้ หรือทำยังไงก็ได้ให้มันลดขั้นตอนหรือกระบวนการของการพิจารณาให้เร็วขึ้น
ก็เนี่ยหลายหลายคดีอ่ะอย่างคดีเรื่องของคลองด่าน
ครับ
เราพูดได้เต็มปากว่ามันก็มีปัญหาเหมือนกันถูกไหมบางคดีนี่นี่ชี้มูลบางเรื่องเฉยๆถูกไหม
อือฮึ ครับ
คลองด่านนี่เราชี้คดีชี้มูลบางเรื่องนะ
อ่าฮะ
ถูกไหมแล้วบางบางเรื่องก็จะมีการฟ้องร้องอยู่เหมือนกันนะ นะฮะ
ก็เป็นเป็นมหากาพย์ซึ่งเราก็คุยมาตั้งนานแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยผมยังมองไม่ออกเลยว่าอีกกี่ปีมันจะจบ
อ่า ใช่แล้วยังมีเรื่องอีกนะหลายๆเรื่อง
ใช่
ถูกไหมเรื่อง อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องฝากเอ่อเรื่องของป.ป.ช.ชุดใหม่ที่เข้าจะไปสารงานต่อเนี่ยก็คือในเรื่องของเอ่อการเข้าไปตรวจสอบกับ องค์กรท้องถิ่น
อืม
เราเองจัดสัมมนามาคุณชัยรันถูกไหม
ใช่ครับเราจัดมานานมาหลายครั้ง
คุณจะเห็นว่าองค์กรท้องถิ่นเนี่ย ค่อนข้างที่จะซีเรียสของเรื่องของการใช้เงิน
ครับ
ถูกไหมแล้วเสร็จแล้วก็มีปัญหาระหว่างสตงเข้าไปตรวจ
อ่าฮะ
นะฮะ ป.ป.ช.เข้าไปตรวจ ก็เลยคุณจะเจอเราจะเห็นว่าองค์กรท้องถิ่นเลยตกลงว่าบทบาทเนี้ยมันยังไงกันแน่แล้ววิธีขั้นตอนในการใช้เงินยังไง
อือฮึ
นะฮะ เราเราคงต้องฝากเรื่องนี้ให้กับชุดใหม่เข้าไปไปดูด้วยนะครับ
จริงๆเดี๋ยวหลังจากนี้เราอาจจะต้องพอสักห้าท่านเนี่ยเริ่มเข้าทำงานเป็นรูปเป็นร่างเราอาจจะต้องคุยกับท่านสักนิดนึงว่าเอ๊ะจริงๆท่านมีแนวหรือมีนโยบายยังไงกับการทำงานของป.ป.ช.เพราะผมมั่นใจว่าอาจจะต้องให้เวลาทุกท่านนิดนึงเพราะว่าการที่เข้าไปทำงานใหม่ๆปุ๊บเนี่ยบางทีจะต้องไปศึกษากับคดีเก่าๆและอาจจะต้องศึกษาในเรื่องของข้อกฎหมายป.ป.ช.แต่แต่ละคนนี่ไม่แต่ละท่านเนี่ยไม่ธรรมดา
ผมผมมองอย่างนี้นะคุณชัยรันอย่างท่านขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านวิทยาอาคมพิทักษ์เนี่ยนะครับท่านอยู่คตงเนี่ยนะครับท่านก็รู้เรื่อง
นะฮะ นะฮะ
ในเรื่องของการ ที่มาที่ไปพอสมควรเพราะว่าคตงเนี่ยในกำกับดูแลอยู่แล้วนะครับในเรื่องการตรวจสอบเรื่องการใช้เงินในในห้าท่านที่เราได้กล่าวเนี่ยนะครับจะเป็นนักบัญชีอยู่สองท่านที่รู้ในเรื่องของเอ่อบัญชีพอสมควรเพราะฉะนั้นในเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยผมคิดว่า
อืม ครับ
ก็ไม่น่ามีปัญหาแต่ปัญหาอย่างที่เราบอกเรากลัวเรื่องของระยะเวลา
แต่ดีนะฮะอย่างเช่นท่านวิทยาเนี่ย
ครับ
นะครับท่านวิทยาคมพิทักษ์เนี่ยท่านเองเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในด้านการบริหารงานราชการของกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้ว
อืม
ท่านก็น่าจะเข้าไปแก้ไขเรื่องการ ท้องถิ่นใช่ไหมการปกครองส่วนท้องถิ่นได้ดี
มองออกเลยนะว่า
ท่านก็จะมองออกว่าปัญหามีอะไร
กระบวนการในการใช้เงินยังไงถูกไหม
ใช่ครับใช่
ส่วนท่านสุวรรณาสุวรรณจุทะนะครับซึ่งท่านเองปลัดกระทรวงยุติธรรมในเรื่องของ ความเชี่ยวชาญบัญชีการบริหารราชการนะครับเพราะฉะนั้นท่านเองเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นนักบัญชีคนหนึ่งที่ที่ถือว่ามีความรู้ความสามารถในการเข้าไปตรวจสอบ
อืม
นะครับ
แล้วจริงๆท่านอยู่ในกระทรวงยุติธรรมอยู่แล้วท่านก็น่าจะมองภาพออกว่า จริงๆแล้วการที่จะให้กระทรวงยุติธรรมกับป.ป.ช.ทำงานให้มันล้อกันเนี่ยให้มันสัมพันธ์กันเนี่ย เอ่อมันน่าจะมีการแก้ไขในเรื่องของกฎหมายแล้วก็พรบของป.ป.ช.นี่อย่างไร
ครับ
นะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นมุมมอง ที่ผมมองว่าก็เป็นจังหวะที่ดี แต่อีกฮะมันก็ต้องรอดูคณะกรรมการชุดใหญ่ ว่าชุดดั้งเดิม
แล้วใครจะเป็นประธานอันนี้เรายังไม่รู้นะไม่ขออนุญาตมันยังตอบไม่ได้นะ
อ้าวไม่เป็นหมอดูเหรอฮะ
ผมไม่ใช่หมอดูฮะ
อ๋อเหรอฮะอาจจะได้ดังนะอาจารย์โรจนศักดิ์อาจารย์โรจน์ลองฟันธงมาดิว่าเอ๊ะท่านน่าจะมองว่าใครจะเป็นประธาน
อ๋อ ช่วงนี้ไม่ขอไม่ขอเอ่ยเป็นหมอดีกว่านะ
ทำไม แหม
ครับผม ก็อย่างที่บอกนะว่าป.ป.ช.เนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ที่เราเรามองอยู่แล้วผมติดตามอยู่เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของบทบาทการตรวจสอบในเรื่องของหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้อง
อ่าฮะ
นะครับของการทุจริตทำยังไงได้ครับโดยเฉพาะข้าราชการ
ครับ
ผมเป็นห่วงนะข้าราชการหลายๆท่านนะจริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ตั้งแต่ท่านพลเอกประยุทธ์นะท่านมาบริหารประเทศเนี่ยถามว่าการทุจริตน้อยลงไหมก็ระดับหนึ่ง นะครับแต่ว่ากลไกในการทำงานเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันมีมันมีระบบข้าราชการเนี่ยมันมีสายงานการบังคับบัญชา
อือฮึ
เราจะเห็นว่าเวลาชี้มูลความผิดคุณชัยรัน
ครับ
นะครับจะโดนที่ ผู้ปฏิบัติ มากกว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ก็คือโดนที่ตัวเล็ก เพราะว่าโดยโดยโดยหลักแล้วเนี่ยทำไมถึงโดนตัวเล็กก่อนเพราะว่าตัวเล็กเนี่ยจะเป็นตัวที่สนองนโยบายและเป็นคนที่ทำงาน
ใช่ สนองนโยบาย ครับ
แล้วก็สัมพันธ์กับ บุคคลที่เข้าไปในเรื่องของการยัดใต้โต๊ะหรือในการคอร์รัปชันก็คือดึงตัวเล็กเข้าไปคอร์รัปชัน
ก็แต่นักการเมืองไม่ค่อยโดนนะ
อันนี้สิ นักการเมืองทำไมไม่โดน
เพราะเพราะเพราะว่ามันเป็นการสั่งการด้วยวาจา
แต่จากประสบการณ์ที่ผมเป็นที่ปรึกษานักการเมืองมาพักหลังเนี่ยหน่วยงานภาครัฐหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไม่เอาด้วยกับนักการเมืองแล้วนะ เพราะอะไรรู้ไหมเขาก็มีบทเรียนแล้วไงว่าพอถึงเวลาเขาโดนนักการเมืองไม่โดนเพราะฉะนั้นถ้านักการเมืองสั่งมาปุ๊บเขาก็จะบอกเลยว่า
อ่าใช่
แทงมาเป็นลายลักษณ์อักษรสิ หรือว่า สั่งการมาผ่านผู้ใหญ่ซะ อย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะเป็นการป้องกันตัวเองของข้าราชการได้อาจารย์โรจน์
ใช่แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่จะต้องไปฝากด้วยก็คือเรื่องการตรวจสอบของ การทุจริตในกระทรวงสาธารณสุข นะครับตระกูลสอ
แต่คุณสอโอ้เรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะ
ใช่ นะครับ เป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็เป็นมีความละเอียดอ่อนพอสมควร
แค่สสสโดนนี่พวกเราก็ใจชื้นขึ้นมาเยอะแล้วนะฮะ
ก็อย่างที่บอกเราเราติดตามตรงนี้อยู่นะฮะอย่างสวรสเนี่ยเราก็ติดตามจนกระทั่งที่บอกนะว่ามาออกรายการเรา
อ่าฮะ
หลังจาก วันรุ่งขึ้น ก็ถูกปลด
อืม
ก็ได้ทางป.ป.ช.นี่แหละครับเรื่องนี้ต้องขออนุญาตพูดนิดหนึ่งว่าทางป.ป.ช.คือท่านคณะกรรมการป.ป.ช.ก็คุ้มครอง ผู้อำนวยการสวรสสวรสนะครับศาสตราจารย์สมเกียรตินะครับแต่เรื่องนี้ก็ยังไม่มีทางออกนะทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่า
ครับ
หลังจากที่ป.ป.ช.ทำเรื่องไปถึงท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ ให้มีการพิจารณาแต่เรื่องนี้ไปถึงไหนอันนี้เราเราไม่เราก็ตอบไม่ได้
อืม
นะครับ
แต่เรื่องของสสสเนี่ย
ครับ
ผมผมก็ยังเคลือบแคลงสงสัยอยู่
ว่า
ตัวผู้อำนวยการผอ.เองที่ลาออก ใช่ไหมฮะท่านก็บอกว่าท่านทำถูกต้องแล้วก็ตรงกับพรบทุกอย่าง
คือมันเขียนกว้างไง
อ่า
คือสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการประชุมของ กลุ่มสภาแพทย์สภา
แพทย์แพทยสภา
แพทยสภาก็ได้พูดถึงว่าในการทำงานในการเขียนขอบกรอบของการใช้จ่ายเงินเนี่ย
ครับ อืม
มันกว้างมาก นะครับมันก็เลย แปลงบได้
ถ้าผมเป็นท่านผอ.ผมจะไม่ออกเลยนะถ้าผมไม่ผิดเนี่ย
เพราะ
เอ้าผมก็ต้องอยู่ชนฝาอ่าสมมติอะถ้าเกิดผมไม่ผิดเนี่ยผมต้องพิอยู่แล้วพิสูจน์เลยครับว่าผมไม่ผิดแล้วต้องชี้แจงเลย
ถ้าคุณบอกว่าคุณสามารถ ใช่ไหม ก็ท่านบอกว่าเอ้า
จะบอกว่าไปขัดขวางหรือว่าต้องการเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบจริงๆมันไม่เกี่ยวอยู่หรือไม่อยู่มันอยู่ที่คนตรวจสอบถึงเวลาคนตรวจสอบก็ต้องงัด แงะ จนได้เรื่องที่สุดอะ
คุณชัยรัน
ครับ
มุมมองเขากับเราไม่เหมือนเราถ
อืมู
กไหมอย่างเราบอกว่าโอเคท่านท่าน
ท่านอาจจะมองในมุมมองท่านก็เป็นข้าราชการเพื่อความสง่างามออกมาก่อน
ท่านออกมาว่าเพื่อความสง่างามออกมาก่อนจะได้ไม่ไปทำลายหลักฐานไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่นะครับไป
อ่าฮะ
การตรวจสอบหรือเปล่า แต่อย่างที่คุณชัยรันพูดแต่ว่า มันไม่เกี่ยวถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ
ใช่
สิ่งที่คุณทำเนี่ยเพชรก็คือเพชร
ถูกต้อง
นะฮะ
เพชรก็คือเพชรและอีกอย่างก็คืออย่างที่อาจารย์รถบอกก็ที่เราพูดกันนะก็ถูกเพราะว่าจริงๆกรอบมันกว้างมาก
อืม
เรื่องเกี่ยวกับการทำหนังสือสวดมนต์ มันจริงๆมันก็เป็นเรื่องของการจะลงจิตใจนะ
หลายเรื่องอะผม
แต่งบประมาณมันเยอะไปหน่อยมาก
ผมถึงบอกว่า
หลายสิบล้าน
<laughs> ผมถึงบอกว่าหลายเรื่องที่ป.ป.ช.รับคดีใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
นะฮะที่มีการร้องเรียนตรวจสอบเนี่ยก็ยังไม่ยังไม่คืบหน้าเท่าที่ควร
อ่าฮะ
นะครับมันยังมีเอ่อเรื่องอะไรอีกนะ
เรื่องอะไร
คุณเคยไปร้องตั้งหลายเรื่องนี่ใช่ไหมนักร้องประจำวง
ร้องร้องจนงงเลย
ร้องจนงง
<laughs> เรื่องมันเยอะมากนะฮะแล้วมันเยอะมันไม่ใช่เยอะเท่าไหร่นะมันเป็นเรื่องที่มันซับซ้อนแล้วก็เรื่องที่เราจับแต่ละเรื่องเนี่ยผมบอกให้เลย
นะฮะ ใช่
<laughs> ว่าเผลอๆอีกสิบปีคดียังไม่จบเลย
แต่จริงๆเราเรามาดูนิดหนึ่งนะคุณชัยรันท่านผู้ชมทางบ้านอย่างกรณีเรื่องที่การเสนอกฎหมายปราบปรามทุจริตเนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ
ถามว่าเราตั้งความหวัง นะว่าอย่างไรกับการแก้ปัญหาคอร์รัปชัน แล้วกฎหมายเนี่ยผมถามนิดหนึ่งว่าการที่จะลงดาบได้เนี่ยมันใช้ระยะเวลานานขนาดไหน
ตอนนี้ทุกคนก็พุ่งเป้าไปที่กฎหมายในเรื่องว่าอยากจะแก้ให้อำนาจของป.ป.ช.เนี่ยเยอะขึ้น
คือคือตอนนี้ก็อย่างที่คุณชัยรันพูดในหน่วยงานที่ที่เราเชิญมาออกรายการเนี่ยก็เหมือนกันอย่างสตง
อ่าฮะ
ท่านผู้ว่าวิจิตรกวก็จะขอบทบาท
ครับ
ในเรื่องของมีอำนาจในการที่จะตรวจสอบแล้วก็ส่งฟ้องอัยการได้หรืออะไรพวกนี้ถูกไหม
ตรวจสอบ ก็คือสามารถส่งตรงได้เลย
ส่งตรงได้เลย
ใช่ไหมเพื่อให้กระบวนการมันเร็วขึ้นแต่ถามว่ามันเป็นผลดีไหม
คือ
มันก็เป็นผลดีแต่ก็มันมีอยู่เรื่องหนึ่งฮะอาจารย์โรจน์ผมเคยพูดหลายครั้งว่า
ครับ
ยิ่งเราเขียนกรอบอะไรเยอะเท่าไหร่มัดตัวมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเป็นช่องทางให้กับนักคอร์รัปชันมากยิ่งขึ้น
ก็ส่วนหนึ่ง
ถูกไหมสมมุติถ้าเกิดอำนาจป.ป.ช.ล้นฟ้าขึ้นมา
ใช่
และถ้าเกิดตัวของคณะกรรมการป.ป.ช.เองมีเรื่องผลประโยชน์ ก็สามารถที่จะไปกดเรื่องผลประโยชน์กลับเข้ามาเป็นผลประโยชน์ของตัวเองได้
จริงๆป.ป.ช.เขา ขออนุญาตเกษียณไปหมดวาระไปมีการตรวจสอบไหมฮะ
ฮะ โดยหลักแล้วต้องตรวจสอบตัวเองอยู่แล้ว
มีไหมฮะต้องต้องชี้แจงไหมเหมือนนักการเมืองเนี่ยต้องชี้แจงรัฐมนตรีก็ต้องมีถูกไหม
มีผมผมมั่นใจว่ามี ต้องมีต้องมีฮะ ต้องมีครับต้องมีต้องมีแน่นอนตรงนี้นะครับ
นะฮะ
งั้นเดี๋ยวเราให้พักเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเรื่องของ
ครับ
การทำงานของป.ป.ช.ในช่วงหน้านะครับเราขออนุญาตพักเบรกก่อนกันครับพบกันช่วงหน้าครับ
ครับ ครับ